ไปผ่านไป
ดูนะครับ คลิปเช้าเลยครับตีห้าครึ่ง
มาดิ
มืดหน่อยนะครับ
เฮ้ยมันปีที่สอง
มาแล้วครับ
ใหญ่กว่าเมื่อกี้นิดนึง
อะไรไอ้สาก
นี่พันคันไหนครับ
ปล่อยไปแล้ว
พันคันหมึกปะ
ใช่ครับ
หมึกหมึกตายใช่ไหม
ใช่ครับ
เอาตายแข่งมา
ถ่ายแล้วนะครับ โอเคนะดูนะครับ สาก
แต่มืดไปหน่อยนะครับ
รถทีมด้วย
ยังไม่ต่อช็อกเลยครับ
โยกเยกหน่อยนะภาพไม่ค่อยสวยงามเท่าไหร่
แต่ได้ปลา
แหลมผักเบี้ย
หมดซะแล้วดิ หมึกตายไอ้หมึกเป็น
ปกติแล้วมาโดนบ่นนะไม่ถ่ายให้นะครับผมแกล้งหลับนะ งั้นจัดให้หน่อย
เดินกลับมาเข้าไปเรียบร้อย
อ่ะ
สวยๆครับ
เอง
โอเค
นะ ไต่ยกโชว์หน่อยครับไต่เอกครับนี่นะไต่เอกนะครับ
เอกแล้วหกเบี้ยครับ
อะไรครับ
แหลมผักเบี้ยครับไต่กิโลครับ
ไม่รู้ครับ
ไต่บอกไม่รู้นะก็น่าจะมีสิบครับ เอาไต่บอกไม่รู้นะครับมีสิบครับ
ตัวนี้ประมาณ สามกว่า
โอเคครับ